Kids AnnaAnda
ถึงคิวของอันนาอันดาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าอันนานาใครจะลงมาก่อนกันนะคะทุกคน
ไวมากเลยค่ะทุกคน ไงลูก ไวไหมคะอันนา เล่นอีกไหมคะ
จ้า
ไปค่ะ
เราสามารถเล่นกี่รอบก็ได้นะคะ เขาจะไม่ได้จำกัดนะคะว่าให้เล่นกี่รอบนะคะ แต่ต้องให้อยู่ในระยะเวลา 15 นาทีต่อรอบที่เขากำหนดนะคะ อันนาอันดาพร้อมไหมคะ ลุยเลยค่ะ ทุกคนเราจะพามาดู Care Bear ตัวยักษ์ใหญ่นะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ อันดานะดูสิคะ Care Bear ยักษ์ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ถือหัวใจสีชมพูหวานแหววมากเลยค่ะ สีนี้อันนาอันดาชอบมากๆเลยนะคะทุกคน อันดาถึงขั้นมุดเข้าไปดู Care Bear ข้างในเลยนะคะทุกคน
ใช่เขาห้ามขับออกมาอันดาออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ว่าจะกลัวมันหล่นมาทับเด็กๆนะคะ ก็เลยไม่อนุญาตให้เข้าไปนะคะ ให้ถ่ายรูปได้อย่างเดียวค่ะ นี่นะคะ เด็กๆก็จะมาเล่นบ้านทรายกันนะคะ แล้วก็จะเล่นสไลเดอร์กันค่ะ
จะเข้าไปเล่นก็ต้องสวมอุปกรณ์ safety ให้เรียบร้อยก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครเล่นทรายก็จะมีถุงใส่รองเท้าด้วยนะคะ พร้อมยังอนาดาพร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปค่ะลุยค่ะ
นี่ค่ะทางขึ้นก็จะเป็นบันไดอย่างนี้นะคะ ขึ้นไปไม่สูงมากค่ะทุกคน แล้วก็จะเป็นห่วงยางให้เด็กๆสไลด์ลงมานะคะ อันนาดาก็ดูเพื่อนก่อนนะคะ ว่าเขาสไลด์ยังไงนะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นบ่อเกลือนะคะ ที่ทำมาเป็นแบบเป็นทรายอะค่ะ ทุกคนจะเป็นเกลือนะคะ นี่นะคะ ถึงคิวของอันนาอันดาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าอันนานาใครจะลงมาก่อนกันนะคะ ทุกคน
ไวมากเลยค่ะทุกคน ไงลูก ไวไหมคะอันนา เล่นอีกไหมคะ
จ้า
ไปค่ะ
เราสามารถเล่นกี่รอบก็ได้นะคะ เขาจะไม่ได้จำกัดนะคะว่าให้เล่นกี่รอบนะคะ แต่ต้องให้อยู่ในระยะเวลา 15 นาทีต่อรอบที่เขากำหนดนะคะ อันนาอันดาพร้อมไหมคะ ลุยเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ เป็นไงคะสนุกไหมคะอันนา
อยากเล่นสไลด์จ๋อ
อยากคะ
อยากเล่นสาย
อยากเล่นทรายอันดาเล่นสไลเดอร์หรือเล่นทรายต่อคะ เล่นทรายเล่นทรายหรือสไลเดอร์คะ
เล่นสาย
นี่นะคะหลังจากสไลเดอร์เสร็จก็เด็กๆก็มาเล่นทรายต่อนะคะ อันดานะทำอะไรอะคะทำเป็นปราสาทเหรอคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปราสาทจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะ
อันดาลองคว่ำลงเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นทรายแห้งๆอะค่ะลูก
เดี๋ยวเราก็มาลุ้นของอันนาดูอีกทีนะคะว่าจะได้ไหมคะ เสร็จยังคะของอันนาใกล้เต็มยังคะลูก
นะคะเดี๋ยวดูของนานะคะ รูปเข้าไปแล้วค่ะทุกคน มีเคาะด้วยนะคะ ไม่ได้นะคะทุกคน
พอดีมันไม่ได้เป็นทรายค่ะทุกคนมันเป็นบ่อทรายที่ทำจากเกลือค่ะทุกคน อันดาขอลองทำอีกทีนะคะทุกคน
ได้ไหมคะนา มันเป็นทรายแห้งอะค่ะลูกมันก็เลยไม่เกาะตัวนะคะ
อันนาเริ่มร่อนเกลือเล่นแล้วนะคะทุกคนความจริงเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะมีเกมให้เด็กๆเล่นกันด้วยนะคะก็คือเขาจะมีสัตว์ ต่างๆนะคะซ่อนอยู่ในทรายให้เด็กๆขุดหานะคะใครหาเจอได้เยอะที่สุดก็เอามาแลกรางวัลได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมากันอีกทีตอนค่ำๆนะคะ
อันนามีตัวอะไรด้วยจระเข้กระเต่าเหรอคะเนี่ย เอาไหมเอาจระเข้ไปเล่นด้วยไหมคะ
อันนาปัดเบาๆนะคะระวังอย่าให้ทรายเข้าตานะคะเพราะมันเป็นเกลือค่ะเดี๋ยวแสบตานะคะ
ได้เล่นสไลเดอร์ได้ค่ะ นี่ค่ะอันนาจะเล่นสไลเดอร์ด้านหลังนะคะทุกคน ขึ้นด้านหลังหรือเปล่าคะอันนา จะเป็นสไลเดอร์เล็กๆนะคะทุกคน ลงพร้อมกันเหรอคะ เอามานับ1 2 3ลงค่ะ แค่ตรงนั้นเองนะคะ อะไรนะคะนา อ๋อทรายมันแข็งใช่ไหมคะ หิมะค่ะหิมะ
ระวังเข้าตากันด้วยนะคะอันนาดาเดี๋ยวจะแสบตาค่ะ
สไลเดอร์เสร็จก็เล่นทรายต่อเลยนะคะ มีที่นั่งให้สบายเลยนะคะ
อันดาเอลซ่า เอลซ่าค่ะ เอลซ่าก็มานะคะทุกคน ทรายสะอาดมากเลยนะคะ ทุกคนละเอียดมากค่ะก็เป็นสีขาวนะคะ ที่นี่เขาจะให้สวมถุงเท้าอย่างที่บอกนะคะ เพื่อป้องกันความสกปรกนะคะอันนาอันดาคะถ้าเบื่อแล้วเราไปเล่นชิงช้ากันไหมคะ เพลิดเพลินมากนะคะ เล่นไม่ยอมเลิกนะคะ ทุกคน
อนาคาเลยนะคะ
เสร็จแล้วเราก็มาเล่นชิงช้าได้นะคะ ก็จะมีชิงช้าตรงนี้ด้วยนะคะ ให้เด็กเล่นนะคะ แขว่งแรงมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดนตาคนอื่นนะคะ ก็เลยต้องแขว่งเบาๆนิดนึงนะคะ อันนาอันดาไปเล่นสไลเดอร์อีกไหมคะ
อันนาบอกไปดีกว่านะคะ ค่ะอันนาขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน
รอบสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะหมดเวลาเล่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกทีตอนค่ำๆนะคะ ใครอยากดูอีกนะคะ ให้กดติดตามพวกเราไว้นะคะ แล้วมาดูกันอีกทีตอน EP 2ค่ะ ไปค่ะอันนาอันดา หมดเวลาแล้วค่ะ
Later.
เหมือนมากนะคะทุกคน อันนาเหมือนมากเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากเล่นเสร็จนะคะ เหนื่อยนะคะ อร่อยไหมคะอันนา
ขนมปัง
ขนมปังนะคะแล้วเมื่อกี้เขาให้พี่คุณพี่ให้รางวัลอะไรมาคะ
เหมือน
เมื่อกี้ที่เราเล่นเสร็จพี่ให้รางวัลอะไรมาคะ
วิตามินซีกับแหวน
อ๋อ เป็นวิตามินซีค่ะ นี่
แหวนด้วย
แล้วก็มีแหวนด้วยเหรอคะ ไหนคะ มาขอดูหน่อยค่ะ อ๋อ เป็นแหวนผีเสื้อด้วยนะคะทุกคน ของอันดาเป็นแหวนอะไรคะลูก ของอันดาเป็นแหวนรูปเสือเหรอคะ
หน้ากาก
หน้ากากเหรอคะ
เราเป็นช้าง
ของอันดาเป็นช้างนะคะทุกคน
เหนื่อยนี่ก็ไม่
เหนื่อยไหมคะ เมื่อกี้เล่นเหนื่อยไหมคะ สนุกไหมคะลูก สนุกนะคะ เด็กๆคนไหนอยากมาเล่นก็มาได้เลยนะคะ
ได้เอาขนม ได้เอา ฉีกอันนั้นมากินด้วยอันนั้นอ่ะ
ไหนนะคะ อ๋อ อันนาไปเอาขนมปังตรงนั้นมานะคะ เอามากินตรงนี้เหรอคะ โอ้
หันมา
อ๋อ หั่นมานะคะ ซื้อจากร้านนี้หรือเปล่า
อร่อย
อันนา ใช่ไหม ร้านนี้ใช่ไหมคะ
เขาขายอันนี้สวัสดีค่ะพี่อันนี้
คนขายท่าทางใจดี นี่ไงที่อันนากินเป็นแบบนี้เลย แท่งๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
เขาให้ชิม
เขาให้ชิม อ๋อ ชิมได้ใช่ไหมคะ เป็นไงคะ
อร่อย อันนี้กินจานนี้มากค่ะ
อร่อยค่ะ เป็นไงคะ รสชาติ
ฮะอร่อยอันนั้นต้องกินบ้างแล้ว เยอะ
อันดาบอกว่าชิ้นเดียวไม่รู้รสชาตินะคะ
รู้
อร่อยไหมคะ ทำไมทำได้อย่างนั้น
เพราะว่า
นี่นะคะ อันดานะก็จะมาทำเวิร์กช็อปนะคะทำหมวกนะคะทุกคน จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหมวกเปล่าๆนะคะ แล้วก็จะมีอะไรบ้างคะอันดา มีสติกเกอร์นะคะ นี่นะคะ ใช่ค่ะเริ่มทำได้เลยค่ะอันดา
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากทำเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ของอันนาจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนาโชว์หมวกหน่อยค่ะ นะคะ แล้วก็ของอันดาจะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำให้ EQ ที่บ้านนะคะ สีชมพูหวานแหววเลยค่ะ อันนาอันดาเลือกไปให้นะคะ